สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Bell KSR นะครับผมวันนี้ปิดร้าน1วันนะผมก็คลิปนี้นะผมไม่ต้องมาดูดีมน้อย150นะผมสักคลิปแล้วก็มาดูคลิป KSR แทนนะผมคือผมมีความคิดที่แบบอยากจะ ปลุกนะผมอยากปลุก KSR ให้มันกลับมาเหมือนเดิมนะผมถ้าเพื่อนๆถามกันว่าแล้วทำไมพี่เบลไม่ขับเลยแล้วนะครับหรือหนึ่งเลย รถมันไม่สมบูรณ์นะครับผมคือเพื่อนๆใครเข้าใจบ้างครับว่าสมมุติเวลารถมันวิ่งแล้วแบบมันสะดุด กระอุกกระอักอะไรแบบเนี้ยแล้วมันจะมีความรู้สึกที่แบบเราไม่อยากขับนะครับผม คือไม่ใช่มันไม่แรงนะ มันไม่อยากขับครับถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆว่ามันไม่แรงผมเลยไม่ขับไม่ใช่นะครับเพราะว่าบางลมผมก็ขับนะผมบางลมไม่แรงนะบางลมนี่คือแรงน้อยกว่า KSR คนละเรื่องเลยนะผม KSR แรงกว่าคนละเรื่องนะผมเลยไม่ได้ขับเลยนะผมก็คือ ที่ผมมาไปทำมาล่าสุดนะคือตอนนี้มันรถมันวิ่งไม่ได้เลยนะผมจอดตั้งแต่ปีคือจริงๆอ่ะ KSR จอดตั้งแต่เริ่มทำวานแล้วนะคือจะไม่ค่อยได้ขับแล้วก็ตีว่าเป็นประมาณปลาย62ปลายปี62นี่คือจะไม่ค่อยได้ขับแล้วนะครับคือผมจะขับแต่บาวานถึงคราวนี้พอจอดพาไปทำเครื่องเสร็จแล้วก็จอดจริงๆเลยนะครับจอดตอนธันวา62ตอนนี้กันยาแล้วกันยา64แล้วนะผมก็จะ2ปีแล้วนะครับไม่ได้ขับเลยก็น้ำมันในถังนะบูดแล้วนะผมมันบูดได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็เอาออกไปถ่ายออกไปแล้วก็ตอนนี้ในถังก็ ผมว่าปั๊มติ๊กมันก็น่าจะเสียแล้วเพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานนานนะผมมันก็ไม่ได้แช่น้ำมันด้วยนะผมมันเลยเสียถึงคราวเนี้ยผมมีความคิดที่อยากจะปลุกผมเลยว่า เมื่อ3วันก่อนผมเอา KSR เนี่ยนะผมเอาไปล้างมานะผมล้างหน้าบ้านตรงนี้แหละนะผมก็จากที่ฝุ่นเยอะๆนะครับกลายเป็นว่าสวยขึ้นนะครับก็จริงๆยางมันต้องเปลี่ยนด้วยนะคือยางมันหมดอายุแล้วนะครับตอนที่วันจำได้ว่าตอนที่ขี่ล่าสุดนะครับที่อยู่นครนะคือรถมันสะบัดแล้วนะครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนยางแต่ว่ายางผมซื้อมาแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูยางนะผมแล้วก็สเต็ปเครื่องรอบนี้เดี๋ยวผมจะพาไปที่นครนะครับผมจะพาไปให้ช่างแนนทำนะผมคุยกับช่างแนนเรียบร้อยแล้วนะผมก็สเต็ปอะไรผมไม่บอกแต่ผมบอกแค่นี้ว่าลูกใหญ่ขึ้น แล้วก็มีชักด้วยนะผมคือตอนสเต็ปตอนเนี้ยมันเป็น65ไม่ชักมันเป็นเครื่อง CBR นะเผื่อสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะก็คือจะบอกเลยว่าKSR คันนี้เป็นรถประจำช่องคันแรกของผมนะผมวางเครื่องก่อนที่จะมาทำช่องนะครับ เป็นเครื่อง CBR 150 ระบบหัวฉีดครับแล้วก็ผมไปทำสีมาแล้วนะเพราะของเก่ามัน หลุดหมดแล้วนะผมเลยทำพอทำแล้วไม่สวย <laughs> เลยว่าเดี๋ยวค่อยทำใหม่นะผมก็รอบนี้คือสิ่งที่ผิดไปจากเดิมคือ ผมโหลดหน้าแล้วนะครับเห็นไหม ผมไม่เคยโหลดหน้าเลยนะผมรถคันนี้ปี 2012 นี่ 2021 แล้วรถ 9 ปีผมไม่เคยโหลดหน้าเลยนะถ้าเพื่อนๆสังเกตดูคือไอเนี่ยถ้าเราไม่โหลดมันจะไม่โผล่นะครับอันนี้ผมโหลดไปประมาณ ประมาณข้อนะน่าจะประมาณ1นิ้ว1ประมาณ 1.1 นิ้ว 1.2 นิ้วแหละผมเอาเวอร์เนียวัดดูแล้วนะผมก็ประมาณนี้นะผมเดี๋ยวนี้ต้องเอาเป็ดมาขัดถึงจะออกนะครับเดี๋ยวเนี่ยปี 62 ด้วยนะครับคือตั้งแต่จอดก็คือไม่ได้ต่อทะเบียนเลยนะครับก็ สภาพอยู่ประมาณนี้แหละนะครับยังไงก็คืออย่างนั้นนะครับหม้อน้ำก็เหมือนเดิม นะครับผมแล้วก็ ท่อผมถอดออกนะครับตอนนี้ผมถอดออกอยู่นะอันนี้เป็นท่อของน้าหนูนะเดี๋ยว ผมพาไปอัพสเต็ปมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนท่อด้วยนะเดี๋ยวผมจะสั่งท่อหน้าหนูมาใส่นะครับอันนี้ก็เป็นท่อหน้าหนูแล้วแหละแต่ว่าท่อนี้ตั้งแต่ปี 61 แล้วตั้งแต่ปีต้นปี 61 นะครับผมเลยว่าเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนใหม่นะครับก็เดี๋ยวพอเราทำลูกอัพลูกขึ้นอัพชักนะครับท่อนี้จะใช้ไม่ได้แล้วมันจะแปลว่ามันไม่พอนะมันจะเล็กไปนะแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นนะเดี๋ยวค่อยสั่งหน้าหนูใหม่นะผมถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมสั่งท่อหน้าหนูนะบวกหนึ่งมานะเดี๋ยวผมจะโทรไปสั่งหน้าหนูนะแต่ว่าต้องให้เครื่องเสร็จก่อนนะอันนี้เป็นท่อหน้าหนูนะแต่ปลายท่อมันเป็นของพี่เอ็กอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยสั่งสเต็ปใหม่มานับสเต็ปแบบมีชักด้วยนะครับมันก็น่าจะไม่ชนหัวเครื่องนะผมว่า น่าจะไม่ชนนะถ้ามีประเก็นนะแต่ว่าประเก็นต้องไม่เยอะนะครับ ก็ยางนะครับ อันนี้ยางเก่าคือมันหมดอายุแล้วนะครับมันแข็งหมดแล้วแล้วก็ดอกด้านหลังมันหมดแล้วมันหมดแล้วนะครับเนี่ยมันหมดแล้วเห็นไหม นะครับเลยผมเลยสั่งมาใหม่เดี๋ยวผมสั่งมานานแล้วนะคือสั่งมาเป็นปีแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เปลี่ยนสักทีนะครับขนาดก็เท่าเดิมนี่แหละนะครับนี่ล้อมันดุ้งด้วยเนี่ยผมมาไปลงหลุมมานะครับล้อ12นะเหมือนเดิมแล้วก็สิ่งที่ไล่เบาคือ1พักเท้านะครับตอนแรกมันจะมีพักเท้าคนซ้อนคือจริงๆ KSR มาจากโรงงานจะมีพักเท้าคนซ้อนนะผมใส่นอกนะมันจะจับยึดตรงนี้แล้วก็จะมีพักเท้าตรงนี้นี่ผมถอดออกไปแล้วนะผมไม่ใช้แล้วนะครับแล้วก็เบรกหลังอะไรนี่เหมือนเดิมกันดีดก็เหมือนเดิม นะครับแต่ส่วนความคิดล้อ17นะครับตอนนี้ผมยังไม่คิดนะว่าจะใส่นะเดี๋ยวต้องดูก่อนแล้วก็เรื่องโช้คหลังเนี่ย ตอนแรกก็ ยกโช้คนะครับให้มันสูงขึ้นประมาณนิ้วหนึ่งนะพ่อทำให้แต่ว่าผมเอาออกแล้วกลายเป็นว่ารถตอนนี้กลับมาทรงแบบทรงต่ำเลย นะแต่ว่ายังไม่ต่ำแบบทรงเดิมบริษัทนะเพราะว่าเราใส่ยางใหญ่พอเราใส่ยางใหญ่คราวนี้มันแปลว่ารถมันจะสูงขึ้นนะแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนโช้คหลังให้มันต่ำลงสักนิดนึงแล้วกันนะสัก กี่สักนิ้วหนึ่งหรือว่าครึ่งนิ้วก็ค่อยว่ากันไปนะแต่ว่ายางเนี่ยจริงๆน่าใส่เล็กกว่านี้แต่มันไม่ทันแล้วผมไปสั่งยางใหญ่ใหม่แล้ว นะครับก็ขนาดเท่าเดิมนี่แหละยางมันก็เท่าตรงนี้แหละ แต่ว่าถ้าได้ใส่110แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนหลังอย่างเดียวก็โอเคนะผมว่าเปลี่ยนหลังเนี่ย ก็ให้มันเล็กลง นะครับผมก็น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปขึ้นนครเดี๋ยวผมขอหาวิธีก่อนนะว่าจะเอา KSR ขึ้นไปยังไง นะครับนั่นเลยผมคือ จะขับไปมันก็ขับไม่ได้นะครับตอนนี้คือตอนนี้มันรถมันขี่ไม่ได้นะครับแล้วก็รถนี้ตอนนี้รถสตาร์ทไม่ติดแล้ว นะครับรถสตาร์ทไม่ติดแล้วเพราะว่าไม่มีน้ำมันแล้วก็น้ำมันเครื่องผมก็จำไม่ได้ว่าผมถ่ายหรือเปล่า นะครับเอา คือตอนนี้ผมเอาถุงคลุมเอาไว้นะเบาะมันก็เริ่มสกปรกแล้วแหละนะเดี๋ยวค่อยพาไปให้พี่แนนทำใหม่นะผมแล้วก็แบตผมไม่ได้ใส่นะครับตอนนี้ แบตก็ มันรถมันตั้งไว้ผมเลยไม่ใช้นะมันเก็บของอะไรไม่ได้นี่มีเครื่องมือเก็บได้เดียวแล้วก็ป้ายทะเบียนผมก็ถอดมาพ่นแลกเกอร์ใหม่นะให้มันเวลขึ้นนะป้ายทะเบียนมันจะใส่ตรงนี้นะเดี๋ยว ให้มันแห้งก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เดี๋ยวไปอัดกรอบป้ายก่อนนี่กันดีดของร้านพ่อนะครับติดสติ๊กเกอร์ไว้ นะครับก็สเต็ปมันก็นี่แหละเป็น65ชักเดิมนะครับคือเดิมๆมัน 63.5 ไง นะครับ เดี๋ยวผมก็เปิดไม่ติดนะครับตอนนี้เพราะว่าไม่ได้มีแบตนะครับแต่ผมลองดูแล้วแหละเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับก็มันติดอยู่นะครับแต่แฮนด์เนี่ยเดี๋ยวถ้าจะทำแว้นจริงๆนะต้องทำแฮนด์เปลี่ยนแฮนด์ให้มันต่ำกว่านี้ นะครับอันนี้มันก็จะชนแล้วพอโหลดมากๆมันก็จะชนแฮนด์อีกเห็นไหม เนี่ยผมรถคันแรกของผมเลยนะเผื่อคนที่เข้ามาดูใหม่ นะครับนะผมอยากปลุกมันนะเดี๋ยวผมจะกลับไปรอบเนี้ยผมจะอัพเลยผมจะอัพให้มันลูกใหญ่ขึ้นแล้วก็มีชักแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนท่อด้วย นะครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็เปลี่ยนแฮนด์ให้ต่ำลงนะครับแต่ล้อ17เนี่ยเดี๋ยวขอดูน้ำหนักอีกทีนะว่าสมควรที่จะเปลี่ยนหรือไม่นะครับแต่จริงๆก็อยากเปลี่ยนเหมือนกันนะครับล้อ17นะมันรถมันได้วิ่งจะได้วิ่งดีขึ้นแรงขึ้นนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องซ่อมเบรกหลังด้วยนะพอดีเบรกหลังอันนี้เสียแล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีคลิปดีมให้ดูบ้างแล้วก็ขาดขาดหายนะเพราะว่าลูกค้า ของพ่อก็รถคันนี้มาตอนแรกมาแต่โครงเลยครับ มาแต่โครงกับแข้งตอนล่างนะอันนี้พ่อต้องจัดสภาพใหม่หมด นะของลูกค้า 110i แล้วก็ดีมเราก็นี่แหละนะครับเครื่องตัวเดียวกัน นวดเครื่องอยู่นวด เครื่องอยู่ตรงนั้น นะผมก็ต้องรอหน่อยแล้วกันนะเพราะวันนี้พ่อไม่ได้เปิดร้าน1วันเดี๋ยวผมเอาแบตใส่ให้ดูนะครับก็มันติดอยู่แหละมันคือมันเปิดได้นะครับแต่ว่ามันสตาร์ทไม่ได้นะครับนี่แหละนะครับแต่ว่าสิ่งปั๊มติ๊กมันหลุดแล้วนะผมไม่อยากเปิดบ่อยนะตอนนี้ผมว่าปั๊มติ๊กมันน่าจะเสียแล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องซ่อมงบประมาณคันนี้ก็น่าจะหลายพันแน่นอนนะเผื่ออาจจะติดหมื่นด้วยนะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนปั๊มติ๊กเปลี่ยนท่อเลยด้วยอ๋อถ้าเปลี่ยนท่อด้วยมี10,000ติดแน่หมื่นกว่าแน่นอน นะครับก็นั่นแหละผมก็อยากกลับทำให้มันเหมือนเดิมแหละผมจะเอาไปไว้นครนะก็คือสมมุติว่าไว้ที่ร้านเนี่ยมันต้องจอดอยู่ตรงเนี้ยพอมันจอดอยู่นี้ทั้งทุกวันทุกวันใช่ไหม มันก็กินพื้นที่ร้านพ่อด้วยนะครับ นะเมื่อก่อน KSR อยู่ตรงนี้ CBR 150 อยู่ตรงนี้นะครับจอด2คันเลยเมื่อก่อนจอดติดอยู่กันนะครับคือ CBR เนี่ยเครื่องของดีมคันนี้แหละเมื่อก่อนเป็นคันก็เคยจอดอยู่ตรงเนี้ยจอดผมไม่ลงคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะผมจอดอยู่ประมาณ6เดือนอ่ะผมจอดอยู่ครึ่งปีนะรถไม่ขับเลยอยู่ตรงนี้แหละ นะครับถึงเขาเนี่ยมันกินพื้นที่พอละลาย CBR ออกไปใช่ไหมปุ๊บเหลือ KSR อีกนะครับ KSR คือเดี๋ยวต้อง พาไปนครนะครับเดี๋ยวผมหาวิธีก่อนนะครับเดี๋ยวเผื่อมีใครอยู่สะเดาเนี่ยอยู่แถวบ้านผมเดี๋ยวผมจะฝากรถเขานะครับให้ไปนครเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเขาพาไปท่าศาลาเดี๋ยวผมค่อยถีบจากท่าศาลาไปเข้าเมืองนะครับเพื่อไปให้พี่แนนแกทำใหม่นะครับผมก็หลักๆเลยคือต้องเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแคมนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนข้อ นะครับเพราะว่า แคมตอนเนี้ยผมไม่บอกสำนักละกันที่ใส่มานะครับรถวิ่งไม่ได้นะผมพูดตรงๆเลย คือพวก CB เนี่ยเขาไล่แคมเดิมมันทั้งนั้นนะครับบางที66ชัก5ยังแคมเดิมเลยนะผมพูดจริงๆนะครับไอ้นี่ลูกอะไร65ชักเดิมเปลี่ยนแคมแต่งพอเปลี่ยนแคมแต่งรถวิ่งไม่ได้นะครับ รถวิ่งไม่ได้เลยผมพูดเลยบอกเลยว่าเดิมแรงกว่าพอใส่แคมแล้วลงทะเลเลยนะครับลิ้นก็ลิ้น32แล้วพี่เนนบอกว่าถามว่าลิ้นเท่าไหร่นะผมบอกว่าลิ้น32แล้วก็เกว่าได้ นะครับก็เนี่ยหาอะไรมาบังเรียบร้อยนับกันฝุ่นอะไรเนี่ยลิ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวให้พี่แนนดูอีกทีนะว่า จะต้องทำอะไรกันบ้างแต่ว่าคุยกันแล้วแหละนะครับก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับ KSR นะผมก็อยากอัพแหละผมอยากพามันกลับมาผมอยากปลุกมันเอาง่ายๆคือผมอยากกลับมาขับให้มันเหมือนเดิมนะถึงตัวเราจะ <coughs> จริงๆอ่ะเพื่อนๆบอกผมว่าผมมาตัวใหญ่แล้วขับรถนี้มันไม่เข้านะแต่ผมก็อยากกลับ ทำไมเหมือนเดิมนะครับตอนนี้โดนป้าบ่นด้วยนะว่าไม่ต้องไปทำแล้วนะครับอะไรแบบนี้ รถไม่มีที่จอดแล้วอะไรประมาณนี้ผมเลยว่าจะพาไปจอดที่หอด้วยที่นครนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกับให้กับ KSR คันนี้ด้วยนะเป็นรถคันแรกของผมนะที่ผมซื้อเองนะครับก็เป็นรถประจำช่องคันแรกด้วยนะผมก็ประมาณนี้นะครับก็ใครอยู่สะเดาอยู่แถวบ้านผมนะใครจะขึ้นนครบอกได้นะเดี๋ยวผมฝากรถไปนะเดี๋ยวมีค่าน้ำมันให้นะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย